สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนค่ะ พบพ้อกับช่องลูกน้ำ ผู้สาวขาเลาะ เจ โอ หนึ่ง นะคะ โอ้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปมาจักมื้อแล้วอะ มื้อหนึ่ง <laughs> มีแต่ไลฟ์สดอย่างเดียวค่ะ เป็นจั่งใดแหน่น้อค่ะ ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้ก็ เจ โอ สอง รู้สึกว่าคนเยอะมาก รวมไปถึงลูกสาวด้วย วันนี้ก็ลูกสาวก็ไปเป็นวิทยากรนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจ เจ โอ สอง แล้วก็พูดถึงเรื่องราวบรรยาย ทำเอาคนหลายๆคนน้ำตาไหลกันตามๆกันนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ นะ อันก็บ่ได้เว้าหลายอย่างห่าง ยายห่างค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ลูกน้ำสิขออนุญาตอวยไปทาง อวยไปทางสารคาม หมอลำใจเกินร้อยค่ะ สิเว้าถึงเรื่อง เอ่อ บรมครูอาจารย์คนคนหนึ่งค่ะ ถ้าได้เว้าถึงแล้วนะคะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำนะคะ ถ้าได้เอ่ยชื่อคนนี้แล้วก็คงจะบ่มีผู้ใดที่จะบ่รู้จักนั่นก็คือพ่อน้อยมอไซค์ค่ะ โอ้โห พอดีลูกน้ำได้มีโอกาสนะคะ ได้โทรคุยกันกับพ่อน้อย ขออนุญาตนะคะ ทางพ่อน้อยแล้วก็คุณแจ็คกี้ผีบ่ย้านนะคะ ขออนุญาต เอ่อ นำคลิปบางช่วงบางตอนสำหรับลำกลอนของพ่อน้อยมอเตอร์ไซค์มาฝากตอนพี่ตอนน้องในคลิปนี้ค่ะ
Wow!
ไปเบิ่งไปฟังกันได้เลยจ้า
โฆษณาประกาศกองออกข่าวมาถึง หนังสือพิมพ์ชวนอยู่ ข่าวมาทุกแรงเศร้า สาวอีสานผู้ใกล้บ้านไปทำงานนอกเมืองลาง บางพอไปรับจ้างเวลาว่าง นั่งชั่วโมง บางบ่มีพี่น้อง บางคนทองบ่มีจูสาวอีสานผู้ไว้ลนได้หลายนักลาบาน เจอคนผ่านบ่มีที่ต้องเขารอคอย สาวอีสานคือนกน้อยบ่ทันหูห้องตั้งใจ เจอลมผู้มากลาง ได้มานั่งนอนหูล้วนแต่แนวสิพาทุกทุกที่กระดิ่งทาง บางคนขายบางคนตาคือพระป่าละคาปอง เอาผู้หญิงเข้าแอวอ่อนนายหน้าปลับลอง หายบ่มีพี่น้องบ่มีบอนพออาศัย ผู้สนใจคนยังคิว สันกะสิวเป็นคนบ้า กลับคืนเด้ออีนางลามาทำนามาทำไร ไม่พ่อแม่ใส่แลงเศร้าได้ซอยงาน มาเอาบุญอยู่บ้าน สิลำกลำคลายเหงา อีสานเฮามีความสุข ทุกทีจะเพียงนอน อย่าเป็นคนลืมทุ่งลงกรุงลืมที ยามเดือนสามเดือนสี่น้อยมอใส่ฮอดแล้วแอวบ้านให้อ่างอ่ออยู่นอ
อู้แต่สะอ่อนหน่อยมอไซค์
ตั้งหูมาตั้งท่าจอ อัญญาพอสิรอบุตรประอาทองบ่มีลดสิเล่งปานไฟฟ้า คือดังตุนโตขาเป็นเจ้านานกเจ้าใน ผู้คอยนั่งถ้าฟังเสียงฟังนิทานเรื่องนี้ เป็นทางสี ให้ท่านฟัง
ปาด
โอ้ แฟนแฟนเอ๋
สวดพี่น้อง สวดไปพ่อน้อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะลูกน้ำ เอ่อขอได้ขออนุญาตพ่อน้อยมอไซค์แล้วนะคะ ในการทำคลิปนี้นะคะ มื้อนี้ก็ได้โทรคุยกันกับพ่อแล้ว มื้อวานกับมื้อนี้เออได้โทรคุยกับคุยกันกับพ่อน้อยนะคะ ถ้าเว้าถึงพ่อน้อยมอไซค์บ่มีไผบ่รู้จักในแวดวงการหมอลำค่ะพี่น้อง ใครที่เคยติดตามนะคะ ตั้งแต่เพิ่นอยู่เสียงอีสานนะคะหมอเสียงอีสานใจเอ่อเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร นะคะ เพิ่นเคยลำเรื่องอย่างวงเวียนชีวิตฮอยปูนดำฮอยปูนแดง ทุกคนสามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆ ซี ดี วี ซี ดี ของคณะเสียงอีสานได้เลยนะจ๊ะ สำหรับพ่อน้อยมอไซค์ห่างนะคะก่อนหน้านี้พ่อแล้วก็เคยอยู่สังกัดเสียงอีสานเสร็จจากเสียงอีสานแล้วก็ไปอยู่ที่ น้องใหม่เมืองชุมแพไหมไทย แล้วก็ ที่อยู่นานที่สุดจะเป็นอะไรนะ หมอลำคณะ ศิลปินภูไทย เออ พ่อวีรพงษ์วงศิลป์เสร็จแล้ว พ่อน้อยก็มาอยู่สังกัด หมอลำใจเกินร้อยปีแรก ปีแรกของวงใจเกินร้อยเลย ฤดูกาลแรกที่ใจเกินร้อยเปิดฤดูกาลจำได้ไหมตอนนั้นมีที่ย้ายมาจากศิลปินผู้ไทยแล้วมาสังกัดที่หมอลำใจเกินร้อยคือเยอะมาก ก็มีพี่บิน คุณบิน คุณบินใช่ไหมที่รับที่เป็นพระเอก แล้วก็คุณเล็ก แล้วก็โอ้โหเยอะแยะเลย ที่ที่ย้ายมาจากศิลปินผู้ไทยมาสังกัดอยู่ที่หมอลำใจเกินร้อย ลูกน้ำได้ติดตามตั้งแต่ปีแรกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปัจจุบัน ปัจจุบันหมอลำใจเกินร้อยเข้าสู่ปีที่เก้าปี โอ้โห เก้าปีของหมอลำใจเกินร้อย สุดยอดแฮงพี่น้องสุดๆทุกคนนี่ โอ้อยู่มานานมากถึงเก้าปี แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไวมากสำหรับผู้บริหารใจเพชรใจเด็ดใจเด็ดคือสมองเพชรก็คือพี่คุณบอยศิริชัย ฐานะที่ว่าเป็น เอฟ ซี นะคะกับเบิงแต่เบิงพัฒนาเพิ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆกับเบิงตามโซเชียลคือจังทุกคนได้เบิงแหละ แต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงเลย เพิ่งจะได้เจอตัวจริงคุณบอยศิริชัยก็คือวันที่สิบแปดที่ผ่านมาที่ตลาดห้างเล่ และตอนนี้นะคะเก้าปีแล้ว เก้าปีแล้วของหมอลำใจเกินร้อยสุดยอดแฮงพี่น้อง แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก เฮ็ดให้ เอ่อ วงหมอลำใจเกินร้อยมีคิวงานที่ยาวมาก คือเยอะมาก คือมีจองปีหกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ คือเยอะมาก โอ้ สุดยอด แล้วตอนนี้ก็คือมีน้องเพชรน้องพลอยมาเสริมด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีภรรยาที่น่ารักและก็สวยด้วย นั่นก็คือคุณแอนอรดี โอ้ สุดยอดหมอลำใจเกินร้อย แล้วล่าสุดนี้นะคะ วัน วันนี้ ไม่ใช่ วัน วันที่ยี่สิบห้า เออ ก็คือวัน วันนี้สิ วันนี้ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำสุกุสุคนนะเด้อเด้อค่ะเด้อ สำหรับซิงเกิลใหม่ อัลบั้ม ใจเกินร้อยเก้าปีใจเกินร้อยใช่ไหม เออ สำหรับเพลงฮักเทือสุดท้ายนะคะ พี่น้องฝากจอยดันจอยเชียร์ ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ โดยปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ คนที่แต่งเพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อย หอยใจบั้งไฟแสน แล้วก็หลายๆอีกหลายๆผลงานเพลงนะคะ สำหรับปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กนะคะ เมื่อวันเกิดลูกสาวที่ผ่านมา ลูกสาวก็คือน้องอุ๋งอิ๋งที่ผ่านมาก็อาจารย์บิ๊กก็ไปร่วม เอ่อ งานวันเกิดด้วยกับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ล่าสุดนี้ก็อุ๋งอิ๋งก็ขอก็ถวายตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ แล้วอีกไม่นานก็จะมีเซอร์ไพรส์สำหรับซิงเกิลใหม่ของสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ลูกสาวแห่งชาติของพวกเรา ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าซิงเกิลใหม่ที่อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนี่ยจะทำให้กับลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเพลงอะไร ทุกคนรอลุ้นกันนะจ๊ะ เออ สำหรับคลิปนี้ทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้ที่ถ้าชอบคลิปลูกน้ำทำสไตล์แบบนี้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็ เอ่อ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลัง